5 สาเหตุทำไส้กรองน้ำมันเชื้อเพลิงตัน 1. สิ่งสกปรกในน้ำมันเชื้อเพลิง เมื่อสิ่งสกปรกสนิม ตะกอนหรือเศษวัสดุต่างๆ ที่ปะปนมาในน้ำมันเชื้อเพลิง จะถูกดักจับไว้ที่ตัวกรอง เมื่อผ่านไปนานๆ อาจทำให้ไส้กรองน้ำมันเชื้อเพลิงอุดตันได้ 2. เลือกใช้น้ำมันเชื้อเพลิงที่ไม่ได้คุณภาพ การใช้น้ำมันเชื้อเพลิงที่ไม่ได้คุณภาพ มีฝุ่นผง เศษสนิม คราบตะกอน หรือสิ่งเจือปนมากเกินไป จะทำให้ไส้กรองน้ำมันเชื้อเพลิงอุดตันเร็วขึ้น 3. ความชื้นในถังน้ำมัน ความชื้นที่สะสมในถังน้ำมันเชื้อเพลิง อาจเกิดจากการควบแน่น หรือการที่มีน้ำปนมากับน้ำมัน ส่งผลทำให้ไส้กรองน้ำมันเชื้อเพลิงเสื่อมสภาพเร็ว และอุดตันจนไม่สามารถทำให้น้ำมันไหลผ่านได้ 4. การสะสมของคราบตะกอนในถังน้ำมัน รถที่ผ่านการใช้งานมานาน ภายในถังน้ำมันอาจมีคราบสนิมหรือคราบตะกอนเกาะอยู่ เมื่อเติมน้ำมันเข้าไปจะกวนให้คราบเหล่านั้นลอยขึ้นมา แล้วถูกดูดเข้าไปที่ไส้กรองน้ำมันเชื้อเพลิงได้ 5. ขาดการบำรุงรักษา ไส้กรองน้ำมันเชื้อเพลิงเป็นชิ้นส่วนที่มีอายุการใช้งานจำกัด การไม่เปลี่ยนไส้กรองน้ำมันเชื้อเพลิงตามระยะที่คู่มือกำหนด อาจทำให้ตัวกรองเสื่อมสภาพและเกิดการอุดตันสะสม ข้อแนะนำสำหรับเครื่องยนต์ดีเซล ควรเปลี่ยนไส้กรองน้ำมันเชื้อเพลิงทุกๆ 20,000 กิโลเมตรหรือทุกๆ 1 ปี สำหรับเครื่องยนต์เบนซิน ควรเปลี่ยนไส้กรองน้ำมันเชื้อเพลิงทุกๆ 80,000 กิโลเมตรหรือทุกๆ 4 ปี ขึ้นอยู่กับรุ่นของรถยนต์และสภาพการใช้งาน